สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องจ้า พ่อน้องเท็นได้หนูอีกแล้วหนึ่งตัว
ครับ หนูใหม่ กำลังไซส์กำลังสวย
เก็บตุนได้กี่ตัวแล้วลุง
สองสามตัวเลยกำลังตัวนี้กำลังเก็บ ตุนอยู่เรื่อยๆ
เก็บตุนหนูไปลาว
ทำบ่วงเพิ่มมัน ทางมันเยอะเกินแล้วมันใส่ไม่รู้มันวิ่งทางไหนทางมันเยอะ ต้องใส่ทางข้ามทุ่งนา
ถอนขนต้องถอนด้วยขี้เถ้าได้พี่น้อง
ใช่ มันจะมันเก็บถอนให้มันฝืดหน่อยแล้วมันลื่นถอนยาก
พี่เยอะเขาก็ได้สองตัว
ยะ
ตัวใหญ่อยู่
ตัวอะไรวะ อ๋อที่ว่าเขาเห็นเมื่อคืนมากบอกมัน
เป็นผู้พันถอนของผู้พันเนาะ <coughs> ผู้พันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยาเส้น
ไม่ใช่ผู้กองนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ผู้กองนะ
ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ตัดให้มันขึ้นหัวใหม่
ถอนขนหนูแล้วก็เก็บเข้าอัดแข็ง
ตอนนี้กำลัง ตัดต้นอยู่จ้ะ
ของฝาก ให้น้องเขย
ไซส์กำลังสวย
มารอลุ้นว่าพ่อน้องเท็นกับแม่น้องเท็นจะได้ไปลาวหรือใครกันแน่
ครับผม
กะเพราก็งามมันนี้พี่น้อง
ใบนั้นที่ข้างบ้านเดี๋ยวตายหมดแล้ว ไก่มันจิกกิน
กะเพราก็บ่ได้อืดพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เยอะ
เต็มหน้าเฮือน หัวเชียงไค บ่ได้ซื้อแต่กะเพรากับหัวเชียงไคพี่น้องเอ้ยน้องนั่นซื้อเบิดเนาะลุง
ครับ
<laughs> ข่า
ขาก็มี
ก็ซื้อเมื่อวานเราซื้อมา10 บาท
ขาที่สวนเนี่ยที่แม่ปลูกแย่เห็นป่ะ บ้านเรา
มันกำลังอ่อนอยู่เราก็เลย ลุงอะขุดหนานผักปลูกให้หน่อยเด้อจัก2หนานเด้อ ที่คอกวัวน่ะ ได้ยินไหม
ปลูกผัก
ครับ ผักชีลาวกับต้นหอมนะ ต้นหอมก็แช่ก่อนคืนหนึ่งสองคืนแล้วค่อยเอาไปปลูก
เราปลูกไม่ค่อยเป็นนะ ตรงนี้ร้อนปลูกยาก
ให้ยายเนียงปลูกให้แล้ว ให้แม่เนียง
สนใจถอนแล้วบอก
จ้ะ
แน่นอนวะ บอกหนูกำลังออกจากรูบอก ไปมันคึกฮะ
ก็ได้สองตัว
บอกแน่นอน
ตัวใหญ่มากเลย
ไม่เป็น
เขาบอกว่า ลนคนไฟอ่ะอย่าไปลนกับแก๊สให้ลนกับเตาถ่านเฮาพอขี้คร้าน
ไม่เราเปิดไฟน้อยๆถ้าเรากับแก๊สไฟมันจะสวยเปิดไฟน้อยๆแล้วก็เราค่อยๆนั่นไปค่อยขูดหนังมันออกเรื่อยๆมันก็แดงมันก็สวยสะอาดกว่านั่นอีกมันจะไม่ไหม้
เรื่องจริงเฮาขี้คร้านอันนี้พี่น้อง ครับ ครับ ที่บ้านก็จะกินหนูอยู่ <coughs> สองคน น้องสลามรู้จะกินหรือเปล่า
เครื่องย่างดีๆว่ะ เดี๋ยวลุงย่างไหมนะห่อใบตองเสร็จให้แดงๆก็ย่างโอ้ยแบบเครื่องคือเหลือที่ไหนล่ะ
บ่าวมีก็ไม่ บ่าวมีไม่กิน เดี๋ยวลุงเท็นต้องใส่ไว้เยอะๆ ไว้ไปกินสงกรานต์เนาะ
ได้ทำเมนูให้กิน
เมนูย่างหนูเก็บ
มีโอ่งทำหนูอบโอ่งไหมเที่ยวขายนะ แพงตายที่เนี่ยโล 150 60 บ้าง ตัวหนึ่งอะ ตัวเล็กขนาดนี้แหละ
เราต้องเอาตู้เย็นเราออก แบบ
ไปเที่ยวขายบอก ใช้ขนาดนี้แหละ ไอ้หนูอบโอ่งเขาน่ะ บ้านไปทางนั่นน่ะ จุดเพลิงเขานั่นน่ะ เที่ยวขายไง นี่
เอาหนูไหมคะ หนูตัวละ 20 บาท สมัยก่อนพ่อน้องเท็นได้ขึ้นแล้ว เป็น 10 พี่น้องเอ้ย
ห้าตัว
เป็น 10 บาดนี้ก็ไปใส่กับหมู่เด้ รถกับรถเฮา น้ำมันกับน้ำมันเฮา
แบ่งเท่ากันเนาะ
แบ่งเท่ากัน แต่เขาเหลือตัวใหญ่เบิด
ตัวใหญ่ เอาไปเลยตัวใหญ่อะ เอาแค่เท่าแขน
ตอนนี้ก็ตัวใหญ่ๆ พวกก็มาซื้อตัวละ 20 โอ้ย สมัยก่อนเนาะ
ถูกเนาะ
ถูก
20 บาทเอาไปเลยตัวละ 20
20
เอาไปถอนเอาเอง
เอาตอนเอง 20 อันนี้เนาะ โลละ 200 นะ ที่อื่นนะ ที่ปราสาทน่ะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยลมปานใดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไม่ลม หนูมันเพิ่งออกไหม ใส่ 2 วันยังไม่ได้เลยสักตัว วันนั้นน่ะ เพราะว่ามันลมแรงเกินไป
เวลาก็จ้อจั่นเข้ามาแล้ว พ่อน้องเท็น หรือแม่น้องเท็นมารอลุ้นเด้อ ไปธุระ
มันกระดูกมันอ่อน
เมื่อวานนี้ก็โทรไปเล่นนำยายเงิง ถามข่าวเพิ่น
เป็นไง
ทำท่าร้อง แล้วก็ เออ เขาน้ำตาเขาหมอเนาะ ยายก็ได้
เป็นไง เป็นไง
ก็ไม่ อะไร ไขมันขึ้น 500
แล้วไขมันพอกตับนั่น ไขมันพอกตับ
ไขมัน
จากเรอก็มันกลายเป็นไขมันพอกตับ เพราะมันลำไส้
ไขมันขึ้น 500 บอกไม่ได้กินมันทำไมขึ้นอย่างนั้น ยายเงิงจักเพิ่นวะ
กินเนื้อวัวไง พวกนี้มันเป็นนั่นนะ มันเป็นไขแล้วมันอุดตัน นั่น ลำไส้อุดตันเส้นเลือดคนนี้นะ
ก็เลย เขาก็ว่า เออ ไคแน่แล้ว แล้วก็ โตบ่ได้มาบ่ เพิ่นว่า บ่ได้มาอีกบ่ เพิ่นว่า พ่อน้องเท็นสิเมือ คันเมือผู้หนึ่งก็อยู่ผู้หนึ่ง ว่า เพราะว่าลูกไปโรงเรียน เขาว่า ถ้าเมือสองนี่บ่ได้แล้ว ลูกไปโรงเรียนได้สิยาก แล้วก็เบิ่งงัวเบิ่งหยังอีก งัวก็สิได้ลูกพี่น้องมันยากเด้ ถ้าเกิดว่าบ่มีงัวนะ เราไปส่งลูกส่งหลานได้เนาะเฮ้ย เอาเมือสองคนสบาย มันก็ไม่ได้ยากแล้ว มันโตแล้ว เพราะว่าตอนเช้าก็ทำกับข้าวมันไปโรงเรียน แล้วก็ตอนเย็นไปรับมันแค่นั้นเองเนาะ
ภาษาแล้วมันก็พอ
มันรู้ภาษาแล้ว แต่ก่อนถ้าเป็นศูนย์เด็กเล็กมันยังน้อยอยู่ 2-3 ขวบน่ะ
นั่นหายไปไหนไม่ได้ ต้องนอนกอดทั้งคืน เห็นบอก
อันนี้มัน
ตื่นมาต้อง ตอนดึกต้องคลำหาแล้ว
แต่ก่อนน้องน้ำมัน ตอนที่พ่อเสียมันยังเล็กๆ อยู่
ถ้าหาไม่เจอนะ
ยังคลำหา อันนี้ยังว่าเขารู้ภาษาแล้ว เออ แต่ว่าแม่จะไปลาวนะ เขาก็บอก เออ ถ้าจะไปก็เอาเงินมาให้หนูนะ
บอกเขาดีๆ
น้องน้ำ
ชอบเสียงดัง แต่แห้ง แห้งชอบเสียงดังนะ
เอาเงินมาให้หนูนะ บอกแม่ไปธุระ เขาก็คือธุระ โตแล้วเนาะ เข้า ป.2 แล้วเนาะ รู้เรื่องแล้ว แต่ไอ้น้องเท็นนั่นแหละ มันยังลูกติดแม่ คุณ ลูกน้องหาแก่ น้องเอ้ย ไปๆ มาๆ
น้องหาแก่บ่
พูดถึง
ไปใกล้แม่ไม่ได้แล้ว ลามาอย่างนี้ หอม เอาไปใกล้อย่างนี้
<laughs>
ถ้ามันคือให้เราไปใกล้
ห่วงพ่อไม่ให้ใกล้ ไม่ให้ใกล้แม่ แต่เจ้าของน่ะหอมแม่ได้ <laughs> น้องเท็น บั้งข้าวหลาม เดี๋ยวให้ลุงปอกบั้งข้าวหลามให้กินหน่อย นี่รวมได้สามตัวแล้วมั้งหนูอะ เนาะ
สามตัว ตัวนี้แล้ว
พังพอนตัวหนึ่ง โอเคแล้ว สุดยอดแล้วลุง
พังพอนหากินยากนะ ที่บ้านเขาเรียกอะไร จอนพอนเหรอ
จอนพอน คิดถึงยายเนาะ พูดถึงมาแล้วก็คิดถึงยาย ยายชอบ
เอาให้แม่ต้องหลายตัว ทั้งพังพอนด้วย ทั้งลูกด้วยนะ ผมไม่ใช่ตัวขนาดนี้ที่ไหน
พี่น้องก็สมัยก่อนนะหนูมันหลายเนาะ แบบว่าบ่ค่อยมีคนใส่เด้พี่น้อง เฮาเมือน่ะเทื่อละ 10 โต 10 ปลายกว่าโต แล้วมาแจกพี่น้องคนละโตละโตนะ สมัยก่อนนะ ตั้งแต่อันเอื้อทุ่มทันละตาย คนละโตละโต หมู่เขาจะก็ขั่วกิน ปิ้งกิน แต่ส่วนมากจะมีแต่สิขั่ว แกงเลยพี่น้องเรียกแกง ไปไหนอาจารย์
ตกหน้าอาจารย์
ฮะ อ๋อ มาเอาหนู
นี่ข้างนอกข้างนอก
ตัวเล็ก
ฮะ นี่ข้างนอกทำไมแล้วนี่
น่าจะมันอยู่ แต่ว่าเพราะว่ามันกินข้าวเนาะ
รถจอดเตี้ยนะ แต่พออารุ่นนี้ บ่จอดตู้จีนี่หอยรถฟังที่ไอ้ใจนี่มันตราเวชลานะ รถปาร์ตี้ใจ
<coughs> ไปงานแต่งนะบอก จะงานศพที่ไหน
บ้านยาย
อ๋อ <coughs> เผาวันไหนอีกอะ
วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันเสาร์ <coughs> อาจารย์ พี่ชายหนูเล็กพี่น้องเอ้ย
ช่วงหน้าหนาว หน้าหนาว ช่วงนี้อาจารย์กำลังขายดี
อาจารย์แทบไม่ว่างเลยอาจารย์น่ะ
ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วอาจารย์กำลังขายดีช่วงนี้
พี่ชายของหนูเล็กพี่น้องเป็นสัปเหร่อ หากันแล้วงานนั้นโคกสวาย ก็ต่องานบ้านนั้นห้วยเสนง มีตายแล้วก็มีเกิดแหละพี่น้องเอ้ย คือเขาว่าแหละ หนีไม่พ้นใช่ไหมลุง
ครับ เวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แหละ
เวียนว่ายตายเกิด หนีไม่พ้นเนาะ เพราะฉะนั้น
ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น
อะไรนะ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เจอกันทุกคน <laughs> เจอกันทุกคน สิมาช้าหรือมาเร็ว แต่ก็ต้องทำใจแหละพี่น้อง แต่ว่าคนเฮามันก็มีเจ็บมีป่วยนั่นแหละ สิบ่มีเจ็บมีป่วยมีตายก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่ากะซั้นได้สิเอาเงินไปไว้ไสเนาะ หาเงินก็ต้องเผื่อไว้ความบ่สบาย
ตอนนี้คนก็เต็มโลกแล้ว
แก่ได้ แก่แล้วก็สิหล่นสังขารไป เด็กน้อยก็เกิดมาใหม่อีก เวียนว่ายตายเกิดเหมือนอย่างพ่อน้องเท็นว่าแหละ ก็ต้องทำใจ
ต้นไม้เหมือนกับดอกไม้เราเนี่ย
แต่ดอกไม้น่ะจะตายกว่าไวกว่าคนอีกเด้
นั่นแหละก็
ปีต่อปีพี่น้องเอ้ย
เกิดไปก็เหมือนอย่างนี้แหละ เวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิด แต่ก็เวลา
น้อยโตมาแล้วก็ออกดอกออกผลเสร็จก็
ป่วยมาแล้วก็รักษากันถึงที่สุดนั่นแหละ ดูแลกันไป
ก็เป็นคนก็เหมือนไป เปรียบเหมือนกับดอกไม้อะ ต้นไม้อะ ออกดอกออกผลเสร็จแล้วก็
เหมือนยายกับตาก็หมดห่วงลูกหลานแล้วมั้ง ไปสบาย ทุกข์มาเฮิงแล้วเด้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ตะไคร้ก็สวยสวยเลยลุง อยากกินตำตะไคร้ว่ะ หมากแตแฮเฮามีอยู่บ่เนาะ ตะไคร้ก็ประมาณมีอยู่ห้ากอ แต่ก่อนได้มีอยู่ห้า บัดนี้แม่น้องเมย์เพิ่นถางหญ้า ถางไปถางมา มาถางกอตะไคร้หญ้าเนียงสามกอเฮ้ย
มองไม่เห็น
เขาบอกว่าเขาเป็นยาเนาะ เออ
เราก็มองไม่เห็น แน่นอนเลย เออ
วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปกินโรงทานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกอยากไปก็จัดไป มื้อนี้ก็สิลาเด้อพี่น้อง จะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สบายดี